เดี๋ยว พี่มา เออ ใครผลักฉันเลย มาเบียว มาเบียวดันหน่อย ที่หมากับผลักกัน มาเบียว มาเบียวกับนำโชคดัน เออ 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 ให้หยุด แน่ เดี๋ยวกันดิ แต่มาเวียว นั่งลงนั่งลงนั่งลง มาเวียว มาเวียว มา แน่นอน กินนั่งลง นั่งลง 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 อันนี้ ช่วยนั่ง โอเค ลักกี้
ภายใต้เงาบ้านชื่อยาปันโต
ลักกี้ไหม อย่าบัง
มีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจเหมือนเวทมนต์ พี่มาแจ็คสันและมาเวนแม็กกี้นันโชคน้องหญิงและนันโน
มาเวียนั่งลง นั่งลง
เติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
นั่งลง นั่งลงนั่งลงนะ
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริง
นั่งลง
และต้นเรื่องของทุกๆอย่างเริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้โอวายูเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิต แต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดีว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัวยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้า บ้านยาปันโตคือปราสาทของเราไม่มีวันไหนที่เดียวดาย
สวัสดีตอนเย็น ดูดิเด็กๆเด็กๆมันรุมมาตุ้มเลย เอาไปไหนตัวน้องหญิงไปไหนน้องหญิง น้องหญิง น้องหญิงไปไหนเนาะ น้องหญิงกินข้าว กำลังจะเตรียมเช็ดตัวกัน <laughs> เมโน <laughs> เดี๋ยวไปแล้วไปไหน เข้าห้องไปหาพี่หญิง เมื่อกี้ดิ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้น่ารัก ห้าหนุ่ม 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 F4 แหม มานั่งเป็นกลุ่มกันเลยนะ สองสาวเข้าไปในห้องนะ ฮะพาน้ำโชคไม่ได้พาโชคน้ำโชค ตัวแทน ทำไมหล่อกันจังเลยอะห้าหนุ่ม ห้าหนุ่มสลาตัน <laughs> ห้าหนุ่มปุกปุย เดี๋ยวทุกคน ก็วันนี้มารวมทีมห้าหนุ่มนะ นานๆจะเห็นที่เขามารวมกันนะ งดสองสาว สองสาวหญิงกันนะเนาะ อ่ะ รวมตัวกันแล้วเตรียมเช็ดตัวโอเค อ่ะสวัสดีกันสวัสดีกันโอ้ทุกคนมาอุดหนุนผมด้วยนะครับ อุดหนุนบ้านเราด้วย <laughs> ยิ้มหน่อยดิ เมื่อกี้ยิ้มหน่อยดิเมื่อกี้ <laughs> ดูดิโอ้ดูดิ แจ็คสันแจ็คสันยิ้มหน่อยดิ <laughs> ยิ้ม ห้าหนุ่ม โอเคเตรียมเช็ดตัว
ใครใคร ก็บอกว่าฉันเย็นชา ไรอารมณ์ไร้หัวใจรักใครไม่เป็น ไม่โรแมนติก ไม่หวานดังเทพนิยายเหมือนฉันเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ ฉันถูกเรียกว่าหุ่นยนต์หัวใจ AI เย็นชาเหมือนกาแฟไร้คาเฟอีน แต่ถ้าฉันรักใครฉันรักจนหมดใจไม่มีวันเปลี่ยนไป
ทุกคน ตอนนี้มาถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว เนี่ยวันนี้มากับชายน้อย ลุงจอนก็อยากมาด้วยดิ ลุงจอนก็อยากมา แต่มาสองตัวไม่ได้ โอ้โหแต่มันนั่งอะไรตรงนี้นะขยับไปข้างล่าง ทีนี้เขากินเก่งมากนะพลัม ข้าวนี่มานั่งลง แหม มาเฝ้ารถนะเสือออกมาแล้วนะ ไปเฝ้ารถนะลูกตอนนี้เสือเดินออกมาแล้วไปหาเสือกันทุกคน โอเคเดี๋ยวตามมา เสือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังล่ำอยู่ นี่เร็วนี่เร็ว มานั่งนี้ กำลังมา
รักจนกว่าจะพัง ตราบที่โลกยังมีไฟฟ้าหล่อเลี้ยงหัวใจ
ลืม มาเตือนเปิดเตือนเปิด ลืม
รักของฉันไม่มีวันเลือนหาย
มาก่อนนะ ก่อน เดี๋ยว
ต่างกับรักของมนุษย์มากมาย
เอามาก่อนมาไปก่อนไปก่อน
ที่สุดท้ายอาจกลายเป็นเพียงควัน
ขยับมา ก่อนก่อน วันนี้ฉันมากับกอลัมไง กอลัม กินซะกินซะ กินได้ กินซะ กินแล้วทุกคน วันนี้มากับกอลัมอยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะไปในเมืองฉันจะไปซื้อของต่อ โอเคนะ โอเคนะ แม่วันนี้แม่เขาอยู่อะ ได้ไปทำงานกันวันนี้
ไปเจ้าจะไปเนี่ย
อ๋อแม่เขากำ
หมอยะสืบสตามันขวาย
ลังจะไปทำงานนะ เดี๋ยวฉันจะไปในเมือง ก่อน
สืบสตาบนบาน
ทุกคน แม่เจะเสือกำลังจะไปทำงาน เสือก็จะอยู่บ้าน วันนี้ก็ ชายน้อยมาด้วย โอเคนะเดี๋ยวฉันไปเลยนะลูกนะ ฉันไปแล้ว วันนี้พาโชคไม่อยู่พาโชคจะไปเที่ยว โอเคนะ ครับ เขากินแล้วทุกคนกินอร่อยอร่อย เดี๋ยวก็จะไปแล้วนี่มันขวายแล้วนี่
จับ
จะไปในเมืองต่อขวายเลี้ยวเลี้ยวเนอะ
ไหวเร็วขนาดละ
น่าจะเสียไปทำงานแล้วฉันไปแล้วนะ กินข้าวซะ ไปแล้วครับทุกคน ทุกคน ตอนนี้ผมกำลังมารีวิวน้ำปูที่แม่เจ้าเสือทำวันนั้นนะทุกคนก็ มี หลายราคาตั้งแต่60 100กว่า300ก็มีหลายราคาสอบถามมาได้นะถ้าใครสนใจเนี่ยเป็นน้ำปูเห็นไหมมีโลโก้ด้วยแม่เจ้าเสือทำ <laughs> โอเคก็ถ้าใครสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาเนาะยังไงน้ำปู ไม่รู้คน เคยกินไหมถ้าท่านไหนเคยกินก็อร่อยของแม่เจ้าเสืออร่อยแม่เจ้าเสือเขาพิถีพิถันไง โอเค จะกอดพ่อเลย พ่อรักหนูนะรักหนูที่สุดเลย
โอบประคอง
หนูต้องอยู่ด้วยกัน
ด้วยสองมือแม้โลกจะมาลาย
เราต้องอยู่ด้วยกันพี่
ขอเพียงใจไม่ห่างหายเคียงข้างกัน แม้วันหนึ่งใครหลงทางห่างไกล่กัน
ซอมจำตอนที ซอมมารอหน้าบ้านได้ไหม
แต่วันนั้นฉันกับเธอยังไม่
จำได้ไหมที่ ซอมมารอหน้าบ้านนะ
ห่าง ผ่านคืนวัน
บอกไว้
ทุกช่วงเวลาไม่เค
หมาที่ไหนมารอหน้าบ้านเนี่ย
ยจาง
นั่ง
สองมือยังสอดประสานไม่ไหว
หน้าดำคล้ำเครียด ตัวผอมก็หล่องว่าหมาที่ไหนนะ
วัน แดดลมฝน จะทุ่มทับซ้ำทุกวัน
<laughs> เดี๋ยวพ่อเรามาข้าวให้
สองเรานั้น
พ่อทำอาหารนะรู้ไหม
ยังมีกันดังสัญญา
ขอบคุณ มันเป็นกำลังใจพ่อ
นานานา
หนูไปนอนก่อนดีไหมหนูไปนอนก่อนเดี๋ยวพ่อทำอาหารให้
แต่รักยังคงงดงา
เดี๋ยวพ่อทำให้สิ
ม
โอเค
แม้กาลเวลาไม่เคยหยุดยั้ง
ไปนอนก่อนปะ ไปนอนก่อนไปนอนก่อนปะ เดี๋ยวพ่อทำ
ร่องรอยไว้
เสร็จเดี๋ยวพ่อ นะเข้าไปนอนก่อนเข้าไปนอนก่อน
ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวา
เข้าไปนอนก่อนไปนอนก่อนนะเดี๋ยวพ่อทำเสร็จก่อน
น มีดวงตา ยังเห็นใจ
โอเคนะจ้ะ
ที่เข้าใจ
เดี๋ยวพ่อทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อเรียกโอเค
สบตากัน ก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนผัน โอบชีวิตด้วยรักและความผูกพัน มั่นคงนั้น ตราบฟ้าดินมาลาย โอบประคองด้วยสองมื
เอาไปนี่มา
แม้โลกจะละลายไม่หวั่นไหวแม้เส้นทางจะมืดมน ชาตินี้ฉัน ขอรักเธอเพียงผู้คน ชาติหน้าขอ ร่วมใจ ดังเดิม แม้กายดับ ลมหายใจจะเงียบงัน
อ๋อแดงวันนี้แดงออกมาเลยลูก อ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวโอเค
ยังใฝ่ฝัน
ไม่รีรอไม่รีรอ
จะนอนเคียงไม่ห่างไกล
แดงเขาสาออกมา เขาทิ้งลูกเขาได้ไม่นานมาได้นะแป๊บนึง
ใต้พื้นดินแม้แสงดวงไฟ ยังมีใจว่างอยู่เคียงข้างเธอ นานนานนานแต่รักยังคงงดงาม แม้กาลเวลาไม่เคยหยุดยั้ง ร่องรอยไว้ ไม่เคยปรากรอยยิ้มหวาน ในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ สบตากัน ก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนผัน
วันนี้แดงออกมา
โอบไว้
ให้กินสองชามเลยแดง
ด้วยรักและความผูกพัน
ขอรีบกิน รีบกินเลยจะไปหาลูกเขา
มั่นคงนั้น ตราบฟ้าดิน
แดงกินอย่างเร็วเลย
ประคองด้วยสองมือแม้โลกจะละลาย
ไม่กินไม่พูดไม่จาเลยนะแดง
ไม่หวั่นไหว แม้เส้นทางจะ
กินสองชามเลยกินให้หมดเลย
ชาตินี้ฉัน
นำโรลลิ่ง
ขอรักเธอเพียงผู้คน
มาวิน
ชาติหน้าขอ ร่วมใจ ดังเดิม แม้กายดับ
ทุกคน ตอนนี้ลงมาจากเขาแล้ว
ลมหายใจจะเงียบงัน
เอาข้าวให้
ยังใฝ่ฝัน
แดงหน้าบ้านอีก
จะนอนเคียงไม่ห่างไกล
เป็นไงอร่อยไหม
ใต้พื้นดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟ
อร่อยมากใช่ไหม ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบน เห็นจะแววก็โดโด
ยังมีใจ
ส่องมองตรง
ว่างอยู่เคียงข้างเธอ
ปลายประตูแล้ว
โอบประคองด้วยหัวใจ
กินไม่หมดเลย
ตลอดไป
หากินแต่เนื้อ แม่นมสิงสิง โอเคขึ้นไปหาเด็กๆก่อน ฉันไปหาเด็กๆก่อนนะ มานี่ก่อน นี่ก่อนฉันไปหาเด็กๆก่อน มานี่ขยับมา แม่นมสิงสิง ที่นอนเล่นนี่นะเดี๋ยวฉันขึ้นไปหาเด็กๆก่อน ขึ้นไปหาเด็กๆก่อนครับ เดี๋ยวฉันลงมา เด็กๆฉันมาแล้วฉันมาแล้ว เอามานี่ ฉันมาแล้ว เอามาแล้ว เจ้าแม่ โดโด้เธอนี่ โดโด้โตทุกปีนะ จะเล่นเป็นเด็กๆอะโดโด้เนี่ย เป็น โดโด้ โดโด้ วิธีปราบโดโด้ ต้องคางสิครับ คางเหมือนหมา และคางแล้วเขาจะกลัว ฉันคางใส่โดโด้ฉันไม่ได้คางใส่เธอ โอเคเธอไปกินข้าวยัง นะกินได้เลยลูก ท้องโยแล้ว นี่ เอามานั่ง โอเคจ้ะ โอเคลง จะกิน จ้ะ โดโด้เนี่ย ที่นอนฉันเอามาเนี่ยเธอทำพังหมดเลยอ่ะ ทำหมันก็ไม่ทำเนี่ย ที่นอนน่ะสาซื้อมาเป็นเบาะไงทำพังหมดโดโด้เนี่ย ใช้ไม่ได้เลยจะแวว อ๋อหนูมานอนอย่างนี้ลูก โดโด้เธออย่า อย่าดื้ออย่าซนนะลูก โตแล้วนะเนี่ย อย่าปีนป่าย เดี๋ยวโดนเชเวล โอเค โดโด้เธออย่าลากที่นอนนี้ไปนะอย่าลื้ออย่าพังนะ เอามาปูไว้ตรงนี้เผื่อจะแหวว
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเรล แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง เริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้โอ้วายูเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าบ้านยาปันโตคือปราสาทของเราไม่มีวันไหนที่เดียวดาย แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน เหลือเพียงภาพวันวานที่อบอุ่นโอ้ อยู่เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ หากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจเพราะรักนี้ไม่มีวันตายในนิทานบทสุดท้ายของเรา โอ้ อยู่เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด ความรักของเธอไม่เคยจางหายแม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป แต่ในบ้านยาปันโตยังมีรักอยู่เสมอ ซอมบี้เธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์และในใจ ของวายู ทุกตัวจะอยู่ ตลอดไป